สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาววันอาทิตย์นะคะ ช่วง 21-30 กันยายนนี้นะคะ 10 วันเท่านั้นมาดูนะคะว่าความรักของคุณเป็นยังไงค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอฝากขอบคุณแฟนเพจทุกคนที่ติดตามกันมานะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจเข้ามาด้วยนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง เรามองว่าชาววันอาทิตย์คะช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าคุณ ไม่ค่อยจะสนใจใยดีเรื่องประเด็นอื่นแล้วล่ะนะคะ ในเรื่องความรักนะคะ ดูเหมือนกับว่าคุณ พยายามจะมองไปที่ ความเป็นอยู่ของตัวเองละแล้วเราก็มองเห็นว่าตัวคุณพยายามสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือพยายามหาเงินเพื่อจะได้บางสิ่งอะไรบางอย่างมานะคะ เพื่อทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณนั้นน่ะมันดีขึ้นและมันมั่นคงนะคะ เพราะว่าเรามองเห็นว่า ในความรักประเด็นของคุณนั้น มันอาจจะมีเรื่องอื่น หรืออาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกทำให้ตัวคุณไม่อยากจะคิดอะไรมันละนะคะ อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร อยากจะมีอนาคต หรืออยากจะมีเป้าหมายชีวิตที่มันดีมันชัดเจนขึ้นอะไรประมาณนั้น แต่ในใจหัวใจของคุณนั้นก็ยังคงไม่วายที่จะไม่ปล่อยวางมากนัก ต้องใช้คำว่าไม่ปล่อยวางนะคะ แค่รอวันเวลาที่คุณจะปล่อยวางมันเท่านั้นเอง เรามองเห็นว่าคุณตัวตอนเนี้ย คุณคิดวางแผนหรือว่าคิดอะไรก็ตามทีเถอะ เพื่อสร้างฐานะความเป็นอยู่ของตัวเอง ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไร เพื่อที่จะกลับไปสะสางหรือกลับไปพูดคุยตกลงในเรื่องประเด็นความรักของคุณที่ผ่านมาก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าเราชัดเจนมากว่าคือหนึ่งแหละ ความรักของคุณน่ะ คุณเจอกับสภาวะแบบ มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางนะคะ มีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางตรงนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนคนนั้นของคุณค่ะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนคนนั้นของชาววันอาทิตย์ค่ะ สถานะเราดูเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณกับเขามันห่างๆกันนะคะ หรืออาจจะมีการแยกกันอยู่สัก ชั่วคราวก็เป็นไปได้ ต่างคนเหมือนกับว่าต่าง เขาเรียกว่าอะไรต่างคนต่างอาจจะใช้ชีวิตว่า ใช้ชีวิตตัวใครตัวมันก่อนตอนนี้ เพราะว่าเนื่องด้วยสัจจากว่ามันมีเรื่องราวประเด็นเลยค่ะ อาจจะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นัก หรือว่าอาจจะมีประเด็นปากเสียงกันหนักนะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้คุณกับเขาเรามองว่าเรามองชัดเจนแล้วว่ามันมีประเด็นเลยก็คือมันเคยอาจจะเคยใช้ชีวิตร่วมกันมาก่อน หรือแม้แต่กระทั่งว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันดีกันมาก่อนแล้วนะคะ แต่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ของคุณกับเขา แต่เราก็ยังมองเห็นว่าตัวเขาเองหรือเปล่าคะที่ว่าก็ยังมียังไงก็ยังคิดว่าเขาก็คิดอยู่แล้วแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันก็ยังคงมีเยื่อใยกับคุณอ่ะเพียงแต่ว่า จะให้กลับมาเคลียร์หัวใจกันเลยไหมหรืออะไรดีไหมมันยังมองไม่เห็นว่า จะมีการกลับเข้ามาเคลียร์หัวใจกันหรือเคลียร์ปัญหาซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาก็เริ่มจะคิดว่าเขาเริ่มคิดว่าเขาจะเหนื่อยละเหนื่อยหรือแม้แต่กระทั่งที่ผ่านมาเขาก็พยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้มัน ไปตลอดรอดฝั่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เลยหยุดมันอาจจะมีการเรื่องหยุดชะงักแน่นอนเพราะมันมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องพอหยุดชะงักเนื่องด้วยจากมันปัญหาถกเถียงกันน่ะ แล้วด้วยอีโก้ด้วยแล้วแหละด้วยความที่เขาเป็นคนที่ว่า เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่แล้วอะนะคะมันก็เลยเกิดการไม่ลงรอยกันเลยตรงนี้ไม่เกิดการไม่มีใครคิดว่าเกิดการไม่ยอมกันน่ะ บางครั้งบางอารมณ์หรือบางคู่ของชาววันอาทิตย์เราเหมือนกับว่ามันไม่ใช่แค่ว่าแยกกันอยู่นะ บางคนเขาเหมือนกับกระทั่งที่ว่าเขาต้องยอมแบบปล่อยคุณออกไปอะ ยอมตัวเองเป็นฝ่ายเจ็บเองแต่ก็ไม่ได้มาง้ออะไรนะคะ มันมีประเด็นรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะไม่ ถ้าไม่ใช่ฝ่ายคนวันอาทิตย์ก็ต้องเป็นฝ่ายเขานั่นแหละ เดี๋ยวมาดูนะว่าความในใจของชาววันอาทิตย์ค่ะจะสื่ออะไรให้เขารับรู้บ้างนะคะ มันเป็นสภาวะ ความเป็นอยู่ที่แบบว่ามันเจอกัน3คนนะแล้วมันก็เลยไม่สู้ดีนักเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูสิ ขอดูความในใจของชาววันอาทิตย์หน่อยนะคะ เรามองเห็นว่าคุณยังคงไม่ยอมปล่อยวางเขาเลยนะคะทั้งที่ตัวคุณเองหรือเปล่าคะที่เป็นฝ่ายโดนเขากระทำมาให้คุณรู้สึกว่าคุณผิดหวังกับความรักครั้งนี้ผิดหวังในตัวเขาอะ โดนเขากระทำมาให้ผิดหวังเหลือเกิน มันเป็นอะไรที่แบบว่าโอเคเรามองเห็นคุณเสียใจไหมเสียใจมากๆนะคะแต่ตัวคุณเองก็พยายามแล้วล่ะ ไอการที่คุณยังไม่ปล่อยวางเขายังไงก็ตามทีเถอะแต่เราก็ยังมองเห็นว่าช่วงนี้ชัดเจนมากๆที่คุณว่าพยายามละพยายามไม่อยากจะคิดเรื่องนั้นละพยายาม มองเป้าหมายชีวิตของตัวเองดีกว่านะคะแต่ในความพยายามของคุณนั้นน่ะมันก็บางครั้งบางที พอไปกลับไปคิดถึงเขาทีไรเนี่ยมันก็เลยเครียดขึ้นมาทุกทีอะไรอย่างนั้นนะคะ ทั้งที่ตัวเองอ่ะ ใช้ความพยายามละที่จะลืมเขาให้ได้อ่ะในความพยายามของคุณอ่ะมันก็ไม่น่าจะเป็นผลน่ะจริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่คุณอาจจะมีความรักมอบให้เขามากมายหรือแม้แต่กระทั่งว่าอาจจะมีใครเข้ามาเป็นตัวเลือกตรงนี้นะคะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นตัวเลือกตรงนี้อ่ะมันก็เลยทำอะไรกันไม่ได้ เนี่ยค่ะตัวคุณเองอะมีความคิดแล้วล่ะว่าตัวคุณก็พยายามเรื่องราวของคุณประเด็นตรงนี้เนี่ยเราทำไมเรามองเห็นว่ามันมี สถานะความเป็นอยู่หรือสถานะครอบครัวหรือแม้แต่กระทั่งอะไรก็ตามทีเถอะสิ่งแวดล้อมของคุณกับเขาอะมันอาจจะไม่เท่าเทียมกันหรือมันไม่ชัดเจนนะคะตรงนี้มันไม่ชัดเจนแล้วก็อีกอย่างก็คือมันมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาจจะเป็นฝ่ายคุณหรือเปล่าคะที่ว่าที่ผ่านมานี้คุณพยายาม support เขาเต็มที่เต็มกำลังแล้วอะ แต่ดูเหมือนกับว่าการ support ของคุณอะมันดูไม่เป็นผลไงนะคะ ดูไม่เป็นผลสักเท่าไหร่มันก็เลยทำให้หัวใจของคุณช่วงนี้ มันดูคงยังยากที่จะปล่อยวางแล้วลืมเขาได้อะค่ะยังคงเสียดายเขาอยู่มั้งยังคงเสียดายยังคงคิดถึงว่าอดีตเอ้ยฉันเคยทุ่มเทหัวใจให้คุณแล้วทำไมสิ่งที่ได้รับกลับคืนมามันเป็นการผิดหวังเป็นการหักหลังเป็นการถูกทรยศอะไร อย่างนี้ค่ะนะคะแล้วทำให้ตัวคุณเองทุกวันนี้ตัวคุณเครียดไหมตัวคุณก็เครียดนะ เครียดนะคะพยายามที่จะปล่อยวางอ่ะ เดี๋ยวมาดูสิคะว่า ตัวเขาค่ะความในใจของเขาเป็นยังไงบ้าง เราดูเหมือนว่าทุกวันนี้เขาก็พยายาม เขาก็คิดถึงคุณอยู่นะไม่ใช่ไม่คิดนะคะเขาก็คิดว่าคุณอะอดีตที่ผ่านมาหรือการเวลาที่ผ่านมาหรือแม้แต่ว่าอะไรก็ตาม ตัวคุณเองอะก็เป็นคนที่เขาอะมีความสุขอยู่ด้วยแล้วมีความสุขแต่ครั้งนี้อะปัญหามันไม่ได้เคลียร์กันไงคะปัญหาเรื่องราวของคุณกับเขาอะมันไม่ได้เกิดการเคลียร์กันเลยมันมีเรื่องประเด็นเลยแหละคือ เรื่องการเงินด้วยเรื่องครอบครัวด้วยนะคะที่มาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะต้องคือจบลงอะไรประมาณนั้น จบลงแบบชิ้นที่ว่าเราคิดว่าตัวเขาก็ต้องยอม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยอมเจ็บปวดอ่ะยอมเจ็บปวดอยู่แต่เพียงผู้เดียวมั้งแล้วก็ ยอมปล่อยคุณไปอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วดูเหมือนกับว่า เขาก็พยายามทำใจไหมพยายามทำใจค่ะพยายามทำใจที่ว่ามีสถานะคนใดคนหนึ่งแหละในสองคนเนี้ยมีตัวเลือกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมันก็เลยไม่สามารถทำอะไรนอกเหนือไปจากนี้ได้นะคะนอกเหนือจากว่าเก็บคุณไว้ในใจเท่านั้นเองตัวเขาของคุณคนนั้นน่ะเขาก็คงเจ็บไม่แพ้กับคุณจริงๆนะคะ มันมีประเด็น การแบบว่าหนึ่งชัดเจนมากๆการเงิน ในความเป็นอยู่ของคุณสองคนอ่ะมันมีปัญหาการเงินแน่ๆนะคะแล้วมันมีปัญหาพี่ว่ามีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกด้วยสำหรับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาสองคน มันก็เลยดูช่างยากเย็นนิดนึงตัวคุณก็ไม่ยอมปล่อยวางเขาสักทีตัวเขาเองก็พยายามแล้วล่ะที่จะลืมคุณนะคะแต่มันลืมไม่ได้อ่ะเขาบอกว่าเขาลืมไม่ได้ค่ะนะคะเขาก็พยายามอดทนและอดกลั้นกับชีวิตความเป็นอยู่ทุกวันนี้ละแล้วเขาก็รู้ด้วยว่าปัญหามันคืออะไรแต่เขาก็คงไม่ได้ว่าจะกลับมาคลี่คลายปัญหากลับมาเคลียร์ปัญหากับคุณแน่นอนนะปัจจุบันนี้นะความในใจของเขาที่เขาอยากจะสื่อให้คุณนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าแนวโน้มค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มของชาววันอาทิตย์นะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนอดทนอดกลั้นนะชาววันอาทิตย์นะคุณพยายามทำทุกสิ่งที่ผ่านมาแล้วอะให้มันดีอะค่ะนะคะไม่ว่าชีวิตคุณจะเจออุปสรรคขวากหนามยังไงก็ตามทีเหอะในเรื่องของคุณกับเขาอะคุณพยายามอย่างที่สุดละนะคะแต่ในความพยายามของคุณอะมันก็ได้แต่ได้แค่นั้นที่ได้กลับคืนมาคือความเจ็บปวดนะคะแล้วอีกอย่างเราก็เชื่อว่าชาววันอาทิตย์ทุกวันนี้ตัวคุณเองอะ พยายามมองเห็น ค่าแห่งชีวิตของตัวเองแล้วพยายามมองเห็นว่าตัวเองอ่ะมีค่ามากเพียงพอแล้วที่จะไม่อยากจะจมปลักกับเรื่องราวตรงประเด็นครั้งนี้นะคะไม่อยากที่จะ อะไรอ่ะ ไม่อยากที่จะไปหวนคิดถึงหวนคำนึงถึงนะคะแต่ลึกๆในใจของคุณน่ะ มันบอกให้หวนคิดให้คิดถึงไม่ให้คิดถึงได้ไหมคุณก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้เลยอะค่ะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าตัวคุณน่ะแค่ว่าเมื่อไหร่คุณจะหลุดพ้นจากความคิดถึงกับเขาคนนั้นของคุณนะคะ มันมีปากเสียงกันมาด้วยแหละเรื่องราวของคุณน่ะ อาจจะเป็นปากเสียงคุณกับเขาสองคนแล้วก็อีกคนหนึ่งด้วยนะคะอีกคนตรงนี้ มันก็น่าจะเป็นคนอื่นน่ะที่ว่าทำให้คุณสองคนต้องจบสถานะกันน่ะมันจบกันมาแบบ มีปัญหาคุณเข้ามาแทรกกลางระหว่างคุณสองคนนะคะ คนที่เข้ามาแทรกกลางตรงนี้เนี่ยเรามองว่า ถ้าไม่ใช่บุคคลที่สามก็เป็นคนรอบข้างได้ไม่ว่าคนรอบข้างของคุณฝ่ายของคุณหรือคนรอบข้างฝ่ายของเขามันได้ทั้งนั้นนะคะ เราก็ยังเห็นว่าความมุ่งมั่นแน่วแน่ของชาววันอาทิตย์อะ ที่เวลาตัวคุณทุกวันนี้คุณก็พยายามจะหลุดพ้นให้ได้เพียงแต่ว่ามันอาจจะอยู่ในห้วงบางอารมณ์เท่านั้นเองที่เวลาคุณอยู่คนเดียวคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณ มีอะไรที่ว่ามันเก็บกดในหัวใจที่คุณไม่ยอมบอกรับรู้ให้ใครรับรู้เรื่องราวในประเด็นของหัวใจของคุณเลยอ่ะ คุณเลือกที่จะเก็บเงียบไว้คนเดียวอะค่ะนะคะ ทั้งที่เรามองเห็นว่าภายในหัวใจของคุณมันร้อนรุ่มมาก ร้อนรุ่มมาก จะดูนะคะแนวโน้มของเขาบ้างค่ะ ไม่ว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านมาอะไรมันจะเกิดขึ้นกับคุณกับเขาก็ตามเรายังมองเห็นว่าเขาก็ยังคงแอบคิดถึงคุณนะคะและเขาก็คิดว่าที่โอเคในเมื่อเรื่องราวมันจบลงแล้วตรงนี้แล้วเขาก็คิดว่า เขาพอใจละกับสถานะตัวเองที่ละ โอเคมันไม่สามารถเป็นดังเดิมได้ก็จริง เขาก็แค่พอใจที่จะคอยคิดถึงคุณคอยห่วงหาอาทรคุณเท่านั้นเองนะคะเนี่ย ไม่คิดจะหันมาแก้ไขปัญหาใดๆด้วยแล้วไม่คิดจะการกลับมาเคลียร์อะไรเลย มันเป็นความพอใจที่อยู่ในสถานะความเจ็บปวดแล้วเราก็เชื่อเหลือเกินว่าคุณก็คงเจ็บเหมือนไม่แพ้เขาแล้วเขาก็เจ็บไม่แพ้คุณเช่นกันนะคะมีความรักมอบให้คุณค่ะ ความรักครั้งนี้ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่ามันอาจจะเป็นกลายเป็นปมของเขาไปแล้ว ปมร้าวในหัวใจของเขาไปแล้วนะคะที่มันกู่ไม่กลับละ แต่เขาก็ยังยืนหยัดที่จะพอใจเลือกที่จะอยู่ในสภาพความเป็นจริงทุกวันนี้นะ คือมีรักครั้งใหม่เข้ามาไหมเราก็มองว่าต่อให้มีใครเข้ามาในชีวิตเขาก็ตามทีเถอะเขาก็จะไม่ได้สนใจใยดีหรอกเขาพอใจในสิ่งที่เขาเลือกตรงนี้แล้วที่ว่าถ้าเลือกจบมันก็ต้องอยู่แบบเจ็บๆนะคะ ยังคงอะไรอาวรณ์คุณอะก็ยังคงไม่ปล่อยวางคุณเช่นกันตัวเขาเนี่ย ยังคงรักแล้วก็ตัดคุณไม่ขาดด้วย ตัดคุณไม่ขาดจริงๆค่ะ ยังคงเสียดายอ่ะเขาใช้คำว่าคงด้วยความที่ ความผูกพันเขาเรียกว่าความผูกพัน ลึกซึ้งมันมีกันมานะคะมันก็เลยยังปล่อยวางไม่ได้ เดี๋ยวมาดูนะคะแนวโน้มค่ะของชาววันอาทิตย์ ช่วงชีวิตนี้ชาววันอาทิตย์เรามองว่าคุณพยายามจะหาทางออกให้ตัวเองให้ได้นะที่ว่าจะหลุดพ้นเนี่ยค่ะมันชัดเจนมากๆว่าคุณพยายามจะหาทางออกที่จะหลุดพ้นให้ได้เพราะว่าตัวคุณเองแล้วเนี่ย เรามองเห็นว่า คุณน่าจะมีอะไรดีๆเข้ามาละที่ทำให้ชีวิตของคุณน่ะลืมเขาได้คุณมีการงานที่คุณต้องทำคุณมีชีวิตที่คุณต้องดำเนินต่อไปอะค่ะนะคะ แต่เพียงแต่ในหัวใจของคุณเท่านั้นเองแหละในความคิดของคุณเท่านั้นเองที่คุณยังจมปลักอยู่กับที่เดิมยังเครียดนะคะ รู้ทั้งรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือเขาเรียกว่าอะไรก็คือ การจบกันมา อาจจะบางคู่ต่อจบจริงๆอ่ะเรามองว่าจบอ่ะแล้วเราก็ยังมองเห็นว่าทำไมอ่ะทุกวันนี้ตัวคุณเองอ่ะยังอยากได้รับข่าวสารจากเขาเลยยังอยากรอคอยการกลับมาของเขาเลยทั้งที่ในสถานะความเป็นจริงอ่ะเรายังมองเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันได้หยุดชะงักแล้วอ่ะนะคะ แต่ถ้าเป็นฝ่ายคุณชาววันอาทิตย์ คุณอยากติดต่อสื่อสารกับเขาคุณอยากกลับไปพูดคุยกับเขาเราก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าทางออกที่คุณคิดตรงนี้มันก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีได้นะคะถ้าคุณอยากลองติดต่อพูดคุย ไปหาเขาดูเพราะว่าเรามองเห็นหัวใจคุณปรารถนาที่จะเลือกสิ่งที่รอคอยเขาเลือกที่จะคิดถึงเขานะคะเลือกที่จะคิดถึงมากกว่าเลือกที่คุณจะออกจากวังวนตรงนี้เราก็อยากจะให้คุณลองดูก็ได้ค่ะถ้าทางออกตรงนี้มันมีผลกับคุณในทางทิศทางที่ดีคุณก็ลองติดต่อสื่อสารพูดคุยกับเขาดูอาจจะมีแนวโน้มเจรจากันหรืออาจจะมีแนวโน้มการพูดคุยกันตกลงทิศไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็เป็นไปได้นะคะเนี่ยลองดูนะคะชาววันอาทิตย์นะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า คนโสดของชาววันอาทิตย์บ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดค่ะ คนโสดชาววันอาทิตย์เรามองดูเหมือนกับว่าช่วงนี้ คุณใช้ความพยายามอย่างมากนะในการปรับตัวปรับใจกับชีวิตของคุณนะคะ เหมือนกับว่าคุณกำลังจะปรับตัวปรับใจกับ การที่ว่าจะใช้ชีวิตคนเดียวยังไงนะคะ เพราะเรามองเห็นว่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นอะไรก็ไม่ทราบที่ว่าคุณได้มีการตกลงเคลียร์ใจ กับสิ่งที่ผ่านมาในอดีตไปแล้ว หรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอาจจะมีการตกลงเคลียร์ปัญหาหัวใจกับคนเดิมของคุณไปแล้วที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะโอเคทางใครทางมันประมาณนี้นะที่เรามองเห็นนะคะแล้วเราก็คิดว่าตัวคุณพอใจหรือแม้แต่กระทั่งว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคุณทุกวันนี้คุณรู้แล้วล่ะว่าคุณกับเขาอ่ะมันต้องแยกทางกันกับอดีตคนรักคู่ครองของคุณอะไรก็ตามทีเถอะ คุณพอใจจากตรงนี้ละนะคะเพียงแต่ว่า อาจจะอยู่ในห้วงสถานการณ์ที่ คุณกำลังพยายามหลุดพ้น ต้องใช้คำว่าพยายามหลุดพ้นในบางเวลานะคะต้องเรียกว่าในบางเวลา ปัญหาของคุณอ่ะมันยากเกินที่คุณในบางคนของชาววันอาทิตย์เรามองเห็นว่ายากเกินที่จะหลุดพ้นได้อ่ะหลุดพ้นแบบปกติสุขอ่ะหรืออย่างตัวเองใช้ชีวิตอย่างแบบมีความสุขได้เพราะว่ารู้สึกว่าคนโสดชาววันอาทิตย์อะค่ะ ปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของคุณคนเดียวแล้วอ่ะมันเป็นปัญหาของคุณที่คุณต้องตามแก้ไขที่ว่ามันมีคนอื่นเข้ามาแทรกหรือมีคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของคุณด้วยนะคะชาวโสดวันอาทิตย์นะ มาดูสิคะว่า แล้วจะมีใครเข้ามาไหมคะชาวโสดวันอาทิตย์ที่รอคนรู้ใจรอคนรักหรือรอใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยจะมีใครเข้ามาในชีวิตบ้าง มีบ้างไหมเอ่ย มองเห็นชาวโสดช่วงนี้ดูเหมือนกับว่าตัวคุณอยากจะไปเขาเรียกว่าอะไรคะ อยากจะใช้ชีวิตแบบสมถะหรือเปล่าหรืออยากจะใช้ชีวิตไปสายธรรมหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณอยากไปวัดไปวาไปทำบุญอะไรอย่างเนี้ยคุณไปได้ นะคะอย่างน้อยๆอ่ะเรามองเห็นว่าชาวโสดคุณก็ยังมี อย่างน้อยๆยังมีเพื่อนหรือมีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะในชีวิตชาวโสด มีใครเข้ามาไหมคะช่วงนี้ชาวโสดวันอาทิตย์ถ้าจะมีใครเข้ามาหาคุณสักคนหนึ่งเรามองว่าคุณก็คงรอคอยแต่คนเดิมของคุณจริงๆค่ะรอคอยการกลับมาของเขาคนนั้นน่ะ นะคะ บางคน อาจจะเป็นเรื่องราวของช่วงสถานะว่าที่คุณอาจจะหมดค่าใช้จ่ายไปกับการขอพรหรือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือขออะไรก็ได้ที่ว่ารอคอยให้คนเดิมกลับมาเนี่ย แต่มันเป็นอะไรที่ว่าคนของคุณเขาไปแบบกู่ไม่กลับแล้วจริงๆนะเนี่ย ไปแบบกู่ไม่กลับอ่ะแล้วคุณยังคงอะไรอาวรณ์เขาอ่ะคุณยังคงไม่ยอมปล่อยวางเขาจากชีวิตของคุณเลยชาววันอาทิตย์ คุณยังคงรอคอยการกลับมาของคนรักของคุณจริงๆนะเนี่ยมองไม่เห็นว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตของคุณเลยอะค่ะ นะมองเห็นแต่ว่าคุณรอคอยแต่เขาอย่างเดียวเลยเป็นช่วงที่เดินสายทำบุญมั้งนะคะบางคนชาววันอาทิตย์เรามองเห็นเป็นช่วงที่สถานะของคุณหรือสภาวะความเป็นอยู่ของคุณอยู่ในช่วงเดินสายทำบุญเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้ตัวเองอย่างเงี้ย นะคะ ขอให้เขากลับมา เพราะว่าใจของคุณยังปรารถนาคนนั้นของคุณอยู่เลยอะชาววันอาทิตย์ ดูสิ ได้กลับมาไหมคะถ้าคุณคิดว่าคุณจะรอคนเดิมของคุณจริงๆ เรามองว่าจริงๆแล้วคนโสดชาววันอาทิตย์คุณรู้ชะตากรรมของตัวเองอยู่แล้วนะคะว่าปัญหาตรงนี้มันเกิดจากอะไรนะคะบางคู่หรือบางคนนะที่มันจบจากปัญหาเรื่องสถานะหรือความเป็นอยู่ที่ไม่เท่าเทียมกันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย หรือแม้แต่ว่า กระทั่งไปเจอคนที่เขามีคู่หรือมีอะไรอยู่แล้ว มันเป็นอะไรที่ว่ามันอยู่ในห้วงที่ว่าคุณต้องพยายามลืมให้ได้เท่านั้นเองที่เขาอยากจะแนะนำคุณนะคะถ้าคุณพยายามลืมได้หรือคุณอยากจะใช้ช่วงเวลาตรงนี้ พักผ่อนจิตใจคุณพักผ่อนได้นะคะคุณอยากอยู่กับครอบครัวของคุณคุณก็อยู่ได้นะคะเพราะว่าเราคิดว่าตัวคุณน่ะ คนใหม่ของคุณยังคงไม่มีเข้ามาแน่ๆ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพยายามรักษาบาดแผลเยียวยาหัวใจถ้าคุณพยายามรักษาบาดแผลเยียวยาหัวใจของคุณจริงๆปรงกับชีวิตจริงๆปรงกับชีวิตที่ผ่านมาที่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ว่ามันไม่ดีเนี่ย เราเชื่อเหลือเกินว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะความสุขของคุณอ่ะ มันจะค่อยๆเข้ามาค่อยๆเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายไปหรือแม้แต่ในสิ่งที่คุณสูญเสียไปสิ่งที่คุณ เคยพังทลายมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่าเรายังมองไม่เห็นเลยอะค่ะ ว่าจะมีคนโสดเข้ามาบ้างมีใครเข้ามาบ้างไหม มองเห็นแต่ว่าชีวิตคุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่เท่านั้นเอง แต่หัวใจของคุณไม่ได้เริ่มต้นใหม่ไงนะคะหัวใจของคุณยังคิดถึงแต่คนคนนั้นของคุณอยู่เลยอะ ยังคงรอคอยจริงๆรอคอยแบบโอเคฉันยอมทนอยู่ในสภาพแบบนี้ก็เป็นไปได้คุณก็ยังต้องยอมทนอะพอใจในสิ่งที่ตัวเองทนแล้วตัวเองก็ไม่เคยไม่คิดจะ เขาเรียกว่าอะไรไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะเลยแนะนำว่าคุณลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูนิดหนึ่งนะคะชาววันอาทิตย์ อะไรเก่าๆอะไรเดิมๆอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันพังมาละ คุณลองปล่อยวางดูนะคะถ้าคุณปล่อยวางอะ เราเชื่อเหลือเกินว่า เดี๋ยวคุณจะคิดได้เดี๋ยวคุณจะมองเห็นความสุขของตัวเองได้และทุกสิ่งทุกอย่างอะ ความสุขหรืออะไรดีๆวันข้างหน้ามันจะเข้ามาเติมเต็ม ในสิ่งที่คุณขาดหายไปเองได้นะคะชาววันอาทิตย์เอาใจช่วยมากๆนะคะให้คุณหลุดพ้นให้ได้นะคนโสดเนี่ย ส่วนคนที่มีปัญหากันอยู่แล้วก็ มันเป็นปัญหาที่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาของคุณสองคนอ่ะมันเป็นปัญหาของคนอื่นด้วยอ่ะมันก็เลยดูยากนิดนึงถ้าเป็นปัญหาของคุณสองคนแล้วอ่ะมันก็ยังพอแก้ไขหรือคุยกันได้แต่มันมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางด้วยเนี่ยสิมันก็เลยดูช่างยากหน่อยๆนะคะไปก่อนนะคะคลิปนี้ชาววันอาทิตย์สวัสดีค่ะ